ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ มูฟออนไปซะเมอร์สันแนะลินการ์ดย้ายถาวรเชื่อหมดอนาคตกับทางแมนยูอย่างแน่นอน โดยเงินนี้ที่ผมทางพอลเมอร์สันนะฮะ commentator ชื่อดังเชื่อมาว่ามหาเทพขุนค้อนเจสซี่ลินการ์ด นั้นหมดอนาคตกับทางแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแนะนำให้เจ้าตัวนั้นย้ายออกจากทีมอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะวัย 28 ปีรายนี้เพิ่งจะยิงไป 2 ประตูให้กับทางเวสต์แฮมในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมฟุตบอลอังกฤษเกมแรกนะฮะหลังย้ายไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล โดยอดีตตำนานของทางอาร์เซนอลนั้นได้เผยกับทางเดนิสต้ามาว่า มหาเทพขุนค้อนสายฟ้าเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยไม่มีอนาคตที่แมนยูอีกแล้วเขาคนนี้ควรย้ายออกจากทีมแบบถาวรเลยนะ ซึ่งโซชาก็พูดถูกเกี่ยวกับเรื่องความต้องการของเขาในการสร้างความมั่นใจในการย้ายไปเล่นกับทางเวสต์แฮมด้วยสัญญายืมตัวซึ่งพวกเขาก็พร้อมต้อนรับเขาคนนี้กลับเข้าสู่ทีมหลังหมดสัญญาแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาแค่ต้องการจะสร้างราคาค่าตัวให้กับลินการ์ดเท่านั้นซึ่งผมคิดว่าเขาควรจะย้ายออกจากทีมไปซึ่งเขาชอบทำแบบนี้และเขาก็ไม่ได้เป็นที่สนใจอีกแล้วเขาไม่ใช่เด็กอายุ 21 ปีกันอีกต่อไปมันไม่เหมือนกับดาวรุ่งของอาร์เซนอลที่ย้ายออกด้วยการยืมตัวเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ๆมาเสริมตนเองนั่นเองเมอร์สันคนนี้ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอาจจะได้เห็นมหาเทพขุนค้อนสายฟ้าตัวจริงเสียงจริงก็เป็นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องรอลุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับตวนเซเบ้สุดช้ำใจโดนเหยียดผิวรอบ2โดยกันทางอักเซลตวนเซเบ้นะครับผมโดนแฟนบอลสุดถอยนะฮะเหยียดในสื่อโซเชียลมีเดียหนที่ 2 ในรอบ 10 วัน หลังถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเสียประตูตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั่นเอง โดยอักเซลตวนเซเบ้แนวรับของแมนยูนั้นถูกเหล่าแฟนบอลเหยียดในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเป็นคำรบที่ 2 ในรอบ 10 วัน หลังก่อนหน้านี้เคยถูกแฟนบอลใจหยาบนะฮะรุมโจมตีในเกมที่ทางปีศาจแดงนั้น พ่ายคารังต่อทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเอง อย่างไรก็ตามเกมล่าสุดแมนยูนั้นเปิดบ้านเสมอกับทางเอฟเวอร์ตันไป 3-3 ซึ่งประตูตามตีเสมอของทีมเยือนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นเกิดจากจังหวะที่แนวรับวัย 3 ปีรายนี้ไปทำฟาวล์ใส่โจชัวคิงนะฮะจนสุดท้ายเป็นโดมินิกคาเวิร์ตลูวินทัดผ่านมือดาบิด เดเคอาเป็นประตูไปนั่นเอง โดยหลังจบเกมทำให้ทางตัวเซเบ้คนนี้ถูกแฟนบอลในโลกออนไลน์นั้นเข้าไปคอมเมนต์เชิงเหยียดผิวใส่อินสตาแกรมส่วนตัวของเขาอย่างหนักหน่วงกันเลยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ที่เจ้าตัวนั้นโดนในรอบ 10 วันกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าตัวเซเบ้คนนี้จะโดนหนักซะหน่อยในช่วงนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับบรูโน่ยิงโคตรจะสวยดาบิด เดเคอาแม็กไกวร์ฟอร์มหลุดตัดเกรดแข้งแมนยูเกมเจ๊าเอฟเวอร์ตัน โดยงานที่ผมปีศาจแดงแมนยูของเราพลาดเก็บ 3 แต้มอย่างน่าเสียดาย หลังโดนยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเสมอกับทางเอฟเวอร์ตันไป 3-3 เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทั้งที่เป็นฝ่ายนำก่อนถึง 2 ครั้งที่สกอร์ 2-0 และก็ 3-2 ซึ่งนัดนี้ครึ่งแรกแมนยูนั้นเล่นดีเป็นอย่างมากมาย แต่มาย่ำแย่ในช่วงครึ่งหลัง โดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูกันแบบง่ายจนเกินไป และนี่คือผลสอบของลูกทีมนักลูกอม แต่ละคนในแมตช์นี้ เริ่มจากนั้นผมคนที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันดาบิด เดเคอาโดยกันที่โดนไป 3 ตรงแถมไม่ได้เซฟแม้แต่หนเดียวนะฮะ และต้องรับไปเต็มๆเลยจังหวะที่เสียประตูตีไข่แตกที่ปัดบอลออกมาเข้าทางอับดุไรดูคูเร่ซ้ำเข้าไปง่ายจนเกินไป ได้ไป 5 คะแนน อารอนบิสก้ามีผลงานโดยส่วนตัวที่น่าพอใจทำได้ดีพอสมควรในเกมรับแถมดูมีพัฒนาการชัดเจนเรื่องเกมรุกได้ไป 7 คะแนน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟทำได้ดีในการรับมือลูกโด่งหลายครั้งทว่ามีปัญหาในการยืนตำแหน่งและก็มีส่วนร่วมในการเสียจังหวะประตู โดยเฉพาะลูกที่เสมอกันไป 2-2 ที่มงสกัดจังหวะแรกไม่ค่อยดีนักได้ไป 6 คะแนน แฮร์รี่ แม็กไกวร์ฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานมากเลยนะมีส่วนร่วมทั้ง 3 ประตูที่ทีมเสียโดยเฉพาะลูกโดมเจ้า 3-3 นะฮะที่ยืนคุมลายไม่ดีรวมๆแล้วเนี่ยมีปัญหาพอสมควรในการรับมือกับทางโดมินิก คาเวิร์ตลูวินได้ไป 5 คะแนน ลุคชอทำได้ดีเรื่องเกมรุกเป็นคนแอสซิสต์ให้กับแม็กโทมิเน่มงทำประตูขึ้นนำไป 3-2 และก็มีจังหวะเกือบยิงได้อีกด้วยนะฮะทว่าเรื่องเกมรับนั้นกลับทำได้ไม่ดี มีส่วนร่วมในการเสียประตูแรกกับประตูที่ 3 ได้ไป 6.5 คะแนน สกอตต์แม็กโทมิเน่โดดเด่นทีเดียวในเกมแดนกลางมีบทบาทต่อเกมสูงแถมมงท่ายากจังหวะช่วยทีมขึ้นไปนำ 3-2 ได้ไป 7.5 คะแนน พอบอกว่างานนี้น่าเสียดายที่ต้องเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานตรงต้นขาขวาจนเขาเนี่ยต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงท้ายครึ่งแรกทว่าทำไม่ดีพอสมควรกับช่วงเวลาเกือบ 40 นาทีที่อยู่ในสนามได้ไป 6.5 คะแนน เมสัน กรีนวูดใช้ความเร็วและความพริ้วปั่นป่วนรับทีมเยือนได้พอสมควรทว่าสร้างอันตรายได้ไม่มากมายนักทั้งเกมมีโอกาสยิงแค่หนเดียวเท่านั้นได้ไป 6.5 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนเดิมในการเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะฮะสร้างโอกาสได้ถึง 3 ครั้งมากที่สุดในทีมและก็ยิงได้โหดที่สุดเลยกับประตูขึ้นนำไป 2-0 ช่วงนาทีสุดท้ายในครึ่งแรกนั่นเองได้ไป 8 คะแนน มาคัส แรชฟอร์ดสร้างความปวดหัวให้แนวรับทีมเยือนได้ไม่น้อยแต่ก็ยังคงทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะในเรื่องของการตัดสินใจ รวมถึงความเด็ดขาดในการจบสกอร์ทว่าเปิดบอลได้อย่างแม่นยำที่สุดแล้วในจังหวะแอสซิสต์ให้กับทางคาวานี่มงทำประตูขึ้นนำเป็น 1-0 ได้ไป 6.5 คะแนน เอสันคาวานี่งานนี้โขกทำประตูให้กับทีมขึ้นนำไป1-0 ก่อนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะโดยรวมเนี่ยทีมนั้นมีผลงานที่น่าพอใจในบทบาทหัวหอกตัวเป้าคนนี้ได้ไป7คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็จะมีเฟร็ดนะฮะแทนป๊อกบ้าคนนี้ยืนคุมฮาเมสโรดริเกสไม่ดีจังหวะเสียประตูตามตีเสมอไป2-2 แถมยังต้องพัฒนากันอีกเยอะทั้งเรื่องการยิงและก็ลูกเปิดนะฮะได้ไป5คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นอักเซลโตเซเบ้ลงมาแทนเมสันกรีนบูชคนนี้ไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะลงมาก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วและก็ทำให้ทีมนั้นเสียประตูอีกต่างหาก ได้ไปไม่มีคะแนนนะครับ นี่ก็เป็นการพูดถึงการตัดเกรดแข้งแมนยูที่เสมอกันไปกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนัดเมื่อคืนนี้ไป 3-3 นั่นเองโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับบรูโน่เผยผีต้องหยุดเรื่องนี้ให้จงได้หลังพลาด3แต้มชวดทาบจ่าฝูงเฉยเลย โดยกันนี้ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางขวัญใจแฟนๆแมนยูนะฮะออกมาเผยมาว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ยต้องหยุดทำสิ่งนี้ให้จงได้หลังที่ปีศาจแดงนั้นเปิดรังเสมอกับทางเอฟเวอร์ตันไป 3-0 เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยงานนี้ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสได้เผยมาว่าแมนยูต้องหยุดเสียประตูง่ายๆก่อน และให้รีบเรียนรู้จากความผิดพลาดของพวกเขาหลังทีมรักนั้นเสมอสุดดราม่ากับทางเอฟเวอร์ตันในศึกฟุตบอลอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันที่ผ่านมา โดยปีศาจแดงเอาชนะซัมตันนะฮะมาได้ 9-0 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์และนัดนี้ก็ทำท่ามาว่าจะเอาชนะได้อย่างง่ายดายเมื่อขึ้นนำไปก่อน 2-0 ตอนหมดครึ่งแรกซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นลูกยิงไกลสุดสวยของทางเฟอร์นันเดสรวมไปถึงลูกแรกของการมงของเอสันคาวานี่แต่เกมก็พลิกกลับมาทางทีมเยือนอีกครั้งในช่วงต้นครึ่งหลังนะฮะเมื่อทางเอฟเวอร์ตันตามตีเสมอเป็น 2-2 จากทางอับดุลไลดูกูเร่และก็ฮาเมสโรดริเกสภายในเวลาแค่3นาทีเท่านั้น โดยสกอตแม็กโทมิเน่ทำท่ามาว่าจะคว้าชัยในทีมนี้ได้จากลูกมงนาทีที่70นะฮะแต่ทางโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนั้นก็มาทำประตูตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายโดยเริ่มจากลูกฟรีคิกและดาวเตะชาวอังกฤษคนนี้ก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาจากการส่งบอลผ่านตัวดาบิด เดเคอาไปอย่างง่ายดายทำให้ทีมเยือนเก็บกลับบ้านไป1แต้มนั่นเอง โดยกันนี้บรูโน่ได้บอกว่าผมคิดว่าเราสูญเสียการแข่งขันนะเราปล่อยให้พวกเขาทำเกมได้ถึง2ครั้ง เพราะหลังจากขึ้นนำไป 2-0 ในช่วงพักครึ่งแรกนั้นการลงมาสู่ครึ่งหลังในแบบที่เราทำมันแย่มากๆเลยเราเสียประตูทุกเกมเราเสียประตูหลายครั้งและที่บ้านของเรานั้นเราเสียประตูมากจนเกินไปผลการแข่งขันที่แย่มากเกินไปในนี้ในบ้านของเรานั้นและนี่ก็เป็นสิ่งที่เราปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้หรอกนะ ผมคิดว่าเรานั้นต้องชนะในเกมนี้หลังจากที่ขึ้นนำไป 2-0 แล้วคุณต้องชนะเกมนี้สินะ มันไม่สำคัญว่าอย่างไรคุณเสีย2ประตูและคุณกลับมาทำประตูได้อีกครั้งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเสียประตูอีกครั้งจากลูกฟรีคิกครึ่งสนาม เราเสียประตูจากตรงนั้นรวมไปถึงวิธีการที่เราเสียประตูด้วยนั่นเหรอ ผมคิดว่าเรามีเวลาที่จะยกระดับฟอร์มกันอีกครั้ง และทุกคนก็รู้ว่าอดีตคืออดีต และคุณไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว แต่อนาคตคืออนาคต และคุณสามารถทำอะไรได้บางอย่างได้ ทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทุกคนต้องเรียนรู้จากเกมนี้ และนำสิ่งนี้เราได้เรียนรู้จากเกมนี้ไปใส่ในเกมนัดถัดไป และจะพยายามคว้าชัยชนะให้จงได้ มันจะเป็นเรื่องยากเลยนะ และเราต้องชนะ โดยผลการแข่งขันดังกล่าวนั้นทำให้แมนยูนะฮะมีทั้งหมด 75 แต้ม หลังรองจ่าฝูงตามหลังจ่าฝูงแมนซิตี้ไปถึง 2 แต้ม แต่แข่งมากกว่าถึง 2 นัด ขณะที่ทางเอฟเวอร์ตันมีทั้งหมด 37 แต้ม ขึ้นมาอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนณเวลานี้ เป็นแต่ว่างานนี้ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นก็พูดแบบหูไฟแลบเลยนะฮะ ประมาณว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆ อะไรประมาณนี้นะครับ นึกว่าแมนยูจะชนะไปแล้วตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยซ้ำไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ